รายการทำวัตรเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่น เจริญพรญาติโยมทุกท่าน การศึกษาและสืบทอดพระพุทธศาสนา นับเป็นหน้าที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนทุกคน วันนี้หลังจากสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิภาวนากันแล้ว อาตมาจะขอพาญาติโยมไปรู้จักแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมพระพุทธศาสนากันต่อ แต่จะเป็นที่ใดมาติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ หลังจากทำวัดเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นร่วมกันแล้ว เจริญพร
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวา สุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุคตะปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi.
หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนตยปนามคทายโยเจวะ สังเวคปริกิตนะปาทันจะพนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทัพพรยานโลจโน โลกัสสะปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหามาทะเรนตัง ธัมโมปทีโปวิยตัสสะสัตถุโน โยมคปากามตะเพทพินนโก โลกุตโรโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหามาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลปะหีโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหามาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตพิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทะตถาคโตโลเกอุปันโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปสมิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทรมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภควโต สาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินนามหะ ชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโคตินนาทุกขปะเรตา อเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตัง ภควันตังสารนังคตาธัมมันจะภิกขุสังคัญจะ ตัสสะภควโตสาสนัง ยะถาสติยะถาพลัง มนสิกโรมะ อนุปติปชามะ สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะ สังวัตตูติ
จากนี้ไปขอให้ทุกท่านตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกขณะปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นเวลา 5 นาที ตอนนี้ท่านจะรู้สึกว่าจิตใจกำลังสงบเกิดเป็นสมาธิดีแล้ว ค่อยๆดึงสติกลับมาอยู่กับตัว ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แล้วจึงค่อยลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เพื่อออกจากกรรมฐาน และตอนนี้เราจะมาร่วมแผ่เมตตาไปพร้อมๆกัน
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มนทำสมาธิกันเป็นที่สบายใจแล้ว วันนี้อาตมาจะขอนำไปรู้จักกับแหล่งธรรมในภาคเหนือกันสักหนึ่งแห่ง ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ซึ่งจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 ณ วัดสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยใช้ชื่อเดิมว่าวิทยาลัยสงฆ์ล้านนาเดือนตุลาคม 2528 สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีมติรับวิทยาลัยสงฆ์ล้านนาเป็นส่วนหนึ่งของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และใช้ชื่อเป็นทางการว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์วิทยาเขตเชียงใหม่ซึ่งในช่วงเริ่มต้นได้เปิดการเรียนการสอนเพียงคณะเดียว คือคณะพุทธศาสตร์ สาขาวิชาศาสนา และต่อมาได้วางแผนการพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษา จนในปี 2540 ได้รับการอนุมัติให้ขยายห้องเรียนคณะสังคมศาสตร์ไปยังวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงใหม่ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 2540 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยให้เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐในกำกับของรัฐบาลและต่อมาได้มีการขยายห้องเรียนไปยังวัดศรีโสดาตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และวัดศรีบุญเรืองอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตามลำดับด้วยปณิธานในการให้การศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่นี่จึงมุ่งมั่นในการให้บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนาแก่คณะสงฆ์และสังคมรวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้และความร่วมมืออันดีระหว่างพุทธศาสนิกชนในระดับชาติและนานาชาติเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะและวัฒนธรรมอันเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาสืบมาเจริญพร และในระยะนี้จะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างดูจากปฏิทินธรรมของเราได้เลย หากญาติโยมท่านใดมีกิจกรรมน่าสนใจให้ทางรายการร่วมเป็นสื่อกลางก็สามารถส่งข่าวมาได้ล่วงหน้าที่รายการทำวัดเช้ากับเซเว่นอีเลฟเว่นบริษัท CPO จำกัดมหาชนเลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ 10500 หรือผ่านทางโทรสารหมายเลข 382508 และ call center 027117997 เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับทุกอรรถรสของรายการอย่างมีความสุขเช่นทุกเช้าที่ผ่านมา หากปรารถนาจะรับชมรายการซ้ำหรือพลาดชมรายการตอนหนึ่งตอนใด สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง www.cpr.co.th/ทำวัดเช้า แล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่าน เจริญพร
ทุกข์ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เรื่องเล่าให้กำลังใจและนิทานธรรมะจากพระนักปราชญ์ท่านพุทธทาสภิกขุ พระไพศาลวิสาโล และท่านววชิระเมธี สอดแทรกคำสอน วันเวลาเปลี่ยน เหตุการณ์เปลี่ยน ทุกข์ สุขก็ผ่านพ้น แล้วเราจะกังวลไปทำไม ราคาพิเศษเพียง 159 บาท ที่บุ๊กสมายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น